ขับ 1 ปีฟรีค่าซ่อม ช่วยคุณประหยัดเงิน ประหยัดเวลา ขับ Benz อย่างภาคภูมิใจกว่า รถ Benz E-Class W212 e250 cgi อวังกาศปี 2012 มือเดียว เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 เข้าศูนย์ทุกระยะ ตัวถังไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ จากราคาป้ายแดงนะ 4 ล้านกว่าบาท วันนี้มีราคาพิเศษ ถ้าท่านใดดูคลิปนี้จบ ผมจะให้ราคาสุดพิเศษ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้ผมวินคลาจะมารีวิวสุดยอดรถ Benz E-Class ที่ถือเลยว่าไมล์น้อยที่สุดแห่งปีของ Benz VIP ไปดูกันเลย e250 cgi อวังกาศโฉมสีตาหรือว่าโฉมไฟแยก ผลิตในช่วงปี 2009 ถึงปี 2012 facelift ปี 13 ถึงปี 2016 ถ้า facelift จะเป็นไฟรวมนะซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นโฉมก่อน facelift จะได้โคมโปรเจคเตอร์ไบซีนอนเป็นแสงสีขาว ทั้ง 4 โคมเลย ไฟหน้าก็เป็นไฟถือว่ายอดเยี่ยม เปิดปิดอัตโนมัติ เวลาเราขับทางไกลหรือว่าขับมอเตอร์เวย์โหมดในกลางคืนเนี่ยมันก็จะปรับสูงอัตโนมัติเมื่อเราวิ่งด้วยความเร็วเกินกว่า 100 กิโลเมตรขึ้นไป และนอกจากนั้นมันยังมีไฟเลี้ยวตาม และเวลาที่เราเลี้ยวโค้ง มันก็จะมีไฟส่องสว่างหรือว่าไฟ cornering นั่นเอง ถัดลงมาก็จะมีไฟ daytime running light หรือว่าไฟที่ส่องสว่างเวลากลางวันอย่างงดงามเลยเขาเรียกว่า day ตรง และเซ็นเซอร์ช่วยในการนำรถเข้าจอดด้านหน้า 6 จุด ด้านหลัง 4 จุด กระจังหน้าโครเมียมกับสีดำเป็น two-tone เน้นความสปอร์ต และสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จความภาคภูมิใจนั้นก็คือ ดาวลอยตรงนี้ก็ยังคงงดงามแต่อยู่ที่ฝากระโปรงหน้านั่นเอง มองตรงไหนก็สวยมองตรงไหนก็งดงาม และคันนี้ได้สีเทา Palladium Silver Metallic Paint เป็นสีเทาที่งดงามและก็หายาก ในส่วนของล้อ คันนี้จะเป็นล้อสเปคโรงงาน หรือหลายคนเขาเรียกว่าล้อลายดอกไม้ ซึ่งมีการทำสีอย่างพรีเมียม center cap น็อตล้อดุมล้อ ตลอดจนแข้งกาดและก็รัดด้วยยาง 24545 R17 เป็นยาง Pirelli ด้วยคันนี้ฮะ ก็คือยางค่อนข้างที่จะใหม่ ส่วนช่วงล่าง ด้านหน้าด้านหลังนะก็เป็นช่วงล่าง multi-link แน่นอนครับก็เรื่องของความนุ่มนวลนุ่มสบายค่ารักษาต่ำไม่เหมือนช่วงล่างถุงลม ก็อยู่ในคันนี้ และระบบเบรกก็เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ สภาพดุมล้อก็ใหม่กริบเพราะว่าเพิ่งทำสี ถัดมาก็มี โค้ดคำว่า Blue Efficiency นั่นก็คือสัญลักษณ์ ที่บ่งบอกถึงความ แรงประหยัดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นเอง ซึ่งจะอยู่ใน e250 cgi Blue Efficiency ไม่ว่าจะเป็นตัว Elegant หรืออวังกาศ มีด้วยกันทั้งหมด ที่กระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยว LED อยู่ในตัว และเป็น two tone ด้านล่างเป็นสี ดำเงา ด้านบนก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ ที่คิ้วรอบตัวรถเนี่ยก็จะเป็นคิ้วโครเมียม อย่างงดงามเลย และก็สภาพใหม่กริบ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถเน้นความสปอร์ต ด้านล่าง มีโครเมียม ประดับเป็นเส้นตรงตั้งแต่บังโคลนหน้าจรดประตูหลัง และกันชนท้าย นี่ล้อ และยางด้านหลัง ก็เช่นเดียวกัน ยาง 2 4 5 4 5 17 ก็คือ ยางมีขนาดเท่ากันทั้งสี เปลี่ยนยางสลับยางหลังได้ ไม่เหมือน AMG นะ ช่วงล่างจะเน้นความนุ่มนวล คนไหนที่ชอบขับรถ นุ่มๆ60 80 100 120 104 บอกเลยครับว่าตอบโจทย์อย่างยอดเยี่ยมเลย ช่วงล่างนุ่มๆ ในความเร็วต่ำในความเร็วสูงก็จะแน่นหนึบ เกาะถนนแน่นหนึบ ในสไตล์ของ อวังกาศ ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้าน ขวามือ ความจุก็ประมาณ 65 ลิตร เติมครั้งหนึ่งก็ ถ้าวิ่งทางไกลนะ ก็มากกว่า 600 กิโลเมตรอยู่แล้ว แล้วก็จะเป็น เบนซิน 91 และก็เบนซิน 95 แก๊สโซฮอล์95ถัดมาด้านท้าย นะครับที่ กันชนท้ายก็จะมีคิ้วโครเมียม แล้วก็มีเซ็นเซอร์ช่วยในการถอยจอดอีก 4 จุด 1 2 3 4 แล้วก็ปลายท่อเสียสเตนเลสเป็นท่อเดี่ยวออกทางด้านซ้ายมือ เนี่ยคิ้วโครเมียมนี่งดงามมาก แล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย LED โคมสีแดงขนาดใหญ่ งดงามเป็นเอกลักษณ์ เวลาเบรกตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมีประกายเพชร ทำให้สะกดสายตาของคนที่ขับตามมา แล้วก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยด้วย ส่องสว่างเห็นไกล นอกจากนั้นก็จะมีส่วนของโครเมียมบาร์ ทอดยาว แล้วก็โลโก้ Benz เป็นโครเมียมตลอดจนตัวอักษร e250 เนี่ย cgi นี่อย่างงดงามเลย ผมก็จะพามาดูภายในสักเล็กน้อย เรามาเริ่มจากทางด้าน ฝั่งผู้โดยสาร ด้านหน้า เปิดออกมาแค่เปิดอารมณ์ก็เปลี่ยนเห็นไหมครับท่านผู้ชม ความงดงามของลายไม้ ตลอดจนออปชั่นพรีเมียมนั่นก็คือเบาะไฟฟ้า Memory 3 จุดครบ มือเปิดโครเมียมยังกระรถใหม่เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มล็อก ปุ่มปลดล็อก แล้วก็ลายไม้ Dark Edgewood ตลอดจน trim ที่เป็น โครเมียมเนี่ยประดับอย่างสวยงาม และตรงนี้ก็เป็นสวิตช์กระจกหน้าต่าง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงไฟส่องป้ายทะเบียนนี่scuff plate Mercedes-Benz เดี๋ยวตรงนี้ครบนะเรามาดูสภาพเบาะหนังฮะ นี่เห็นไหมฮะ เป็นเบาะหนังที่สามารถที่จะปรับด้วยไฟฟ้า ได้อย่างยอดเยี่ยมเลย หัวหมอนก็ปรับได้ และสามารถที่จะบันทึกพ่อแม่ลูกหรือว่าคนขับได้อย่างยอดเยี่ยมเลย เวลาที่เรามาขึ้นรถก็ไม่ต้องปรับหลายครั้ง กดปุ่มที่เราต้องการได้เลย นอกจากนั้น ก็มีในส่วนของ ที่เก็บของตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง ใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมที่ support หลัง lumbar support ก็ยังมี นี่ฮะเบาะหนังพรีเมียม สีเทา alpaca grey ใหม่กริบยังก็ออกใหม่จากโรงงานเลย โอ้โห กลิ่นหนังกลิ่นความใหม่นี้ เหมือนไม่ได้นั่งเลยท่านผู้ชม ต้องขอบคุณเจ้าของคนแรกนะที่ดูแลอย่างยอดเยี่ยมเลย ถัดมาก็เป็นคอนโซลกลาง ก็สภาพก็ใหม่เช่นเดียวกันนี่ฮะ เปิดออกซ้ายขวา เปิดแบบ butterfly นะฮะ นี่แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของปุ่ม control control ก็คือในส่วนของจออยู่ตรงนี้ คันนี้ก็จะมาพร้อมโหมดขับขี่ 2 โหมดนะ ก็คือ Eco กับ Sport ขับประหยัดขับนุ่มๆ ก็ Eco Sport ก็ขับแรงๆเร้าใจ ตรงนี้ และตรงนี้ก็จะมีส่วนของที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง แอร์เป็นแอร์อัตโนมัติแยกโซนอิสระ3โซน ด้านหน้า ซ้ายขวาแยกกันได้แล้วเป็นดิจิตอล ข้างหลังด้วยเช่นกัน ตรงนี้ก็เป็นลายไม้ แล้วก็มีไฟ สร้างบรรยากาศไฟสร้างอารมณ์สีส้ม นี่ลายไม้ dark redwood นี่งดงามมาก ช่องแอร์เป็นโครเมียม 4 ช่องมาตรฐาน ตรงนี้ถ้าเป็น W213 มันจะเป็น 6 ช่อง ความแตกต่างนะท่านผู้ชม นี่ โซนหน้าสีดำมีแอร์แบ็ก รอบคันเลยคันนี้ แอร์แบ็กประมาณ 12 ตำแหน่ง แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าอยู่ตรงนี้ เครื่องเสียงก็จะเป็น CD วิทยุ AM/FM แล้วก็มี Navigator ใหม่มาก เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นคนที่โดยสารเห็นไหมครับ ม่านข้างใช้งานได้จริง ป้องกันแดด ป้องกันแสง UV ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะคนที่ชอบเดินทางตอนกลางวันเนี่ย ช่วงบ่ายๆบ่ายสองบ่ายสามมันร้อนมาก ม่านช่วยได้เยอะ นอกจากม่านแล้วก็ยังมีส่วนของแอร์ที่ผมบอกแอร์3โซนอยู่ตรงนี้ และยังมีที่ชาร์จไฟ 12 โวลต์ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บเหรียญ หรือเนี่ย เก็บของเล็กๆได้ตรงนี้ นี่ครับช่องแอร์ตรงนี้เนี่ยเป็นแอร์ดิจิตอลนะ และแอร์เสา เรามาดูที่แผงข้าง ประตูฝั่งคนขับนิดนึงว่าจะใหม่ขนาดไหนนี่ก็คือหนังเป็นหนังพรีเมียมจากโรงงานเลยนะหนังแท้นะฮะแล้วก็ได้เนี่ย คมมากท่านผู้ชมเหมือนรถใหม่เลย พวกไฟต่างๆนี่ใหม่กริบเลย ปุ่มต่างๆ อยู่ในสภาพดีมาก แล้วก็แพ็กเกจ เบาะไฟฟ้า memory 3 จุดก็ครบครันลายไม้ใหม่กริบ ใหม่มาก ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่เปิดไฟหน้าตำแหน่งนี้ก็เป็นไฟอัตโนมัติ ตัวนี้ก็ เปิดในกรณีที่เราต้องการเปิดเองนะเป็นไฟสูง ไฟหรี่แล้วก็ตอนนี้ที่รถเสียก็สามารถจะเปิดได้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาส่วนตัวนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกด้านหลังตรงนี้เป็นกุญแจ เปิดปิดเพื่อสตาร์ทตรงนี้ก็เป็นเบรกมือ แต่เหยียบด้วยเท้าตรงนั้นแล้วก็ปลดที่ตรงนี้ ทีนี้มาดูในส่วนของเบาะนั่งฝั่งคนขับแล้วก็ถุงลมนิรภัย เห็นไหมแอร์แบ็กเนี่ย ฝั่งคนขับฝั่งผู้โดยสารเหมือนกัน ยอดเยี่ยมมากครับตำแหน่งนี้ ที่เก็บของด้านหน้า เก็บกระเป๋าตังค์ก็ได้เก็บถุงเท้าก็ได้ฮะ สภาพเบาะด้านหน้า ฝั่งคนขับ มีร่องรอยจากการใช้งาน ถือว่า ไม่น่าเกลียด ครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็อยากจะ เก็บรายละเอียดให้ถ้าลูกค้าต้องการสปาแบบพรีเมียมนะแต่ถ้าต้องการสภาพนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของ e250 cgi Avantgarde เนี่ยจะได้ เบาะที่ออกมาเป็นแบบ ทรงสปอร์ตท่านผู้ชมก็คือเบาะเนี่ยจะเป็นรอยตัดขวาง ถ้าเป็น Elegant เนี่ยมันจะเป็นรอยตัดตรงแบบนี้ เป็นริ้วๆแต่คันนี้เป็นรอยตัดขวางก็คืออวังกาศจะเป็นแบบนี้ นี่ผมจะเห็นการปรับไฟฟ้าหัวหมอนเห็นไหม นี่ ก็คือเรากดตรงนี้ลงมันก็จะลงละแล้วตรงนี้เอน ส่วนตรงนี้ก็เลื่อนเข้า นี่เวลาเราเลื่อนหัวหมอนก็จะดันขึ้นดันลงด้วย นะครับเพราะว่าเป็นเบาะไฟฟ้าอย่างที่ผมบอก ต่อมาก็มาดูพวงมาลัย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสีดำสีก้านทรงคลาสสิกหุ้มด้วยหนังแนปป้าแล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ประดับด้วยโครเมียมอย่างงดงามมีโลโก้ Mercedes-Benz แล้วก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัยนิรภัยก็จะมีในส่วนของ ถุงลมนิรภัยอยู่ตรงนี้ แล้วก็แตรแถมอยู่ตรงนี้ สองฝั่ง ปุ่มต่างๆอยู่ตรงนี้ ปุ่มรับสายปุ่มโทรออกปุ่มมิวปุ่มเพิ่มเสียงปุ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่มสั่งงานด้วยเสียงภาษาอังกฤษ ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม ข้อมูล ในส่วนของจอ MID ตรงนี้นี่ฮะหน้าจอเรือนไมล์ เดี๋ยวผมจะพาดูเลขไมล์นิดหนึ่ง นี่เลขไมล์ฮะ เพียงแค่ 70,734 กิโลเมตรเท่านั้นเอง มือเดียวเข้าศูนย์ทุระยะนะท่านผู้ชม สุดยอดไหมล่ะ นี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ Cruise Control ก็คือ ระบบล็อกความเร็วเวลาที่เราเดินทางไกลเนี่ยแล้วก็ Speed ก็คือ สามารถที่จะ กำหนดความเร็วได้ ถ้าไม่อยากให้โดนใบสั่งเนี่ยก็ ตั้งความเร็วไว้ที่ 120 รถมันก็จะขับเองอัตโนมัติความเร็วมันก็จะคงที่ นี่ก็คือจุดแข็งของมันแล้วก็ในส่วนของ พวงมาลัยเนี่ยก็สามารถที่จะปรับไฟฟ้าขึ้นลงได้ด้วย นี่เห็นไหมท่านผู้ชม ลงขึ้น เข้า ออกได้หมดเลย ปรับได้ละเอียดมาก แต่ก็ส่วนที่มันยอดเยี่ยมที่สุดถือว่าเป็นไฮไลท์จุดหนึ่ง ของรุ่นนี้ ถ้าเป็นปี 12 แท้นะ ก็จะมีเกียร์คอหรือว่าเกียร์ speed อยู่ตรงนี้ เขาเรียกว่าเกียร์คอเกียร์คอเดิมทีมันจะอยู่ที่คอนโซลกลาง แต่คันนี้พอเปลี่ยนมาอยู่ตรงคอเนี่ยมันจะทำให้ หรูหราขึ้นสง่างามขึ้นแล้วก็พื้นที่ ตรงคอนโซลกลางเนี่ย ก็จะว่าง ก็ทำให้เรานั้นสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้อย่างเช่นวางแก้วน้ำวางแก้วกาแฟ ตรงนี้ได้เลย แล้วก็เวลาใช้งานง่ายๆฮะ ดันลงให้สุดก็คือเป็นเกียร์ D ดันขึ้นให้สุดก็เป็นเกียร์ R กดเข้าก็จะเป็นเกียร์ P แล้วดันลงนิดนึงก็จะเป็นเกียร์ N หรือดันขึ้นนิดนึงก็จะเป็นเกียร์ N ง่ายไหมฮะในการใช้งานบอกเลยครับว่า แสนสะดวกสบาย ได้ในส่วนของอารมณ์ ประสบการณ์ในการขับขี่ที่ แตกต่างจากรุ่นอื่น หาไม่มีอยู่แล้ว สำหรับขุมพลัง ก็จะเป็นเบนซินเทอร์โบ รหัสเครื่องยนต์ก็ M271 Evo เบนซิน4สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft Turbo Intercooler ให้แรงม้าสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร มี mark ชัดเจนทุกจุดเลย นี่ตัวถังก็เดิมจากโรงงาน mark เดิมตะเข็บเดิมครบ เป็นศูนย์ไทย มีมอก. mark จากโรงงานท่ออินเตอร์ เบ้าโช้ค น็อตเดิมสีเดิมตะเข็บเดิม น็อตตะเข็บ ซับในโครงประตู ซับในบังโคลนหน้า เดิม นี่ตะเข็บ รอย mark หัวน็อตไม่รื้อไม่ถอด Active Bonnet หัวน็อต ไม่รื้อไม่ถอดมีสีชมพูสีฟ้า มีติ๊กเกอร์มีสีชมพูสีฟ้าครบ เช่นเดียวกันทั้งซ้ายทั้งขวา ใหม่กริป สีชมพูสีฟ้าสติ๊กเกอร์ น็อต ยึด Active Bonnet เนี่ยใหม่กริป ไม่เคยชนแน่นอนและกระจก ก็เป็นกระจก Benz จะลงหน้ายัง Benz ยังไม่ได้เปลี่ยน เนี่ยประตูก็ Benz ตรงนี้ก็ Benz ตรงนี้ก็ Benz ตรงนี้ก็ Benz คนไหนที่ชอบรถเดิมๆนะ คันนี้เนี่ย1 ใน 100ฮะ และนี่แหละครับ คือสุดยอด ของรถ Benz 1 ใน 100เดี๋ยวผมก็จะสรุป ให้เห็นว่ารถคันนี้นั้น ควรจะได้กี่คะแนน คันนี้ท่านผู้ชมให้คะแนนอยู่ที่ 90 บวกๆไม่ว่าจะเป็นสี ความสวยงามภายนอกภายในตลอดจนเลขไมล์เข้าศูนย์ทุยะ เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 รถมือเดียว Benz เข้าศูนย์ Benz พระราม 3โอ้โหครบหมด ผ่านการสปาไฟหน้าสปาพรีเมียมหมดแล้ว ล้อยางใหม่ทั้ง4เส้น ล้อทำสีใหม่เซ็นเตอร์ล้อเปลี่ยนใหม่ น็อตเปลี่ยนใหม่ ครบหมดแล้ว ก็ทำผ้าหลังคาให้ด้วย ก็ครบ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ครบจบทุกอย่างไม่ต้องทำอะไรแล้วท่านผู้ชม ไม่ว่ามองมุมไหน ก็งดงาม ขอขี้โม้หลายๆครั้งหน่อย ก็คันนี้เนี่ย มันสุดจริงๆท่านผู้ชม สุดจริงๆ e250 cgi อวังกาศ w212 โฉมสีตาปี 2012 คันนี้ โอ้สุดจริงๆคนไหนที่ได้ขับคันนี้ก็บอกเลยว่าโชคดี